สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับเข้าสวนแล้วก็ตอนเช้าๆนะครับมาเจอนะครับ ต้น กล้าพริกของเรานะ สภาพ เป็นแบบนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมนะคิดว่า กล้าพริก โดนตัวอะไรกัดครับ นี่ฮะ เป็นแบบนี้เลย ใบหายเกลี้ยงนะครับ นี่ครับ เหลือรอดอยู่2ต้น นะแล้วก็ มีรอย ใบแหว่งแล้วก็หายไปด้วยนะครับ นะครับอันนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับอันนี้คือนกกระจอกนะครับ นี่ใครที่ ปลูกพืชผักสวนครัวในบ้านนะครับ ปลูกพื้นที่ ที่มีนกกระจอกเยอะๆนะครับคุณผู้ชมสังเกต ดีๆนะเขาจะลงเป็นฝูงแล้วก็นะจะมาจิกกิน ต้นกล้าผักที่ยังเล็กๆอยู่นะครับ กล้าพริกนะครับเป็นอะไรที่ นกกระจอกชอบมากนะครับคุณผู้ชมดูวันเดียว เกลี้ยงเลยนะครับ นี่ครับที่เห็น ยังใช้ได้อยู่นะครับ2ต้นนี้นะครับอันนี้คือ ผม นะมาเจอก่อนนะฮะแล้วก็ สามารถป้องกันไว้ได้2ต้นนะฮะวันนี้ผมจะ มาแนะนำวิธีนะครับป้องกันนกกระจอกนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมเอาไปปรับใช้นะครับ เมื่อต้นกล้าของคุณผู้ชมยังเล็กอยู่นะฮะ ก็ป้องกันไว้ก่อนนะฮะ ครับผมส่วนวิธีนะครับป้องกัน กล้าพืชผักของเรานะครับเบื้องต้นนะให้คุณผู้ชม หาขวดนะฮะน้ำอัดลมนะครับมานะครับ นี่ครับขวดน้ำอัดลมแบบนี้แล้วก็มาตัดตรงนี้ออกนะครับตัดตรงก้นขวดออกนะครับนี่ครับ ตัดแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ตรงนี้ให้คุณผู้ชม หมุนฝานะครับออกนะครับอันนี้นะเก่าสักหน่อยนะเพราะว่า ผมใช้เป็น ทำเป็นน้ำหยดนะครับ ครับเมื่อเราได้นะครับแบบนี้เราตัดออกประมาณนี้นะฮะ นี่ครับฝาก็ หมุนแล้วก็ ใช้แบบนี้เลยครับ นี่ฮะขั้นตอนการใช้นะวิธีการใช้ก็ไม่ยากนะครับ ให้คุณผู้ชม นี่ฮะ เอามานะครับครอบตรงกล้าผักของเราเลยนะฮะแบบนี้ นะครับจะพอดีเลยนะฮะ กับถุงเพาะ ต้นกล้าของเรานะนี่ครับคุณผู้ชมประมาณนี้ครับ นี่ นะครับหลังจากที่เรารดน้ำแล้วนะครับเราก็เอาขวดนะฮะ น้ำอัดลมนะฮะมาสวมไว้แบบนี้นะครับมาครอบไว้ นี่ฮะ นี่นะครับคุณผู้ชม นี่ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราก็สามารถตั้งไว้เพาะกล้าไว้กลางแจ้งได้ปกตินะครับเพราะว่าเขาจะมีรูตรงนี้นะครับระบายอากาศได้นะครับ ป้องกันได้นะครับช่วงวันนะ เรา พอตอน เย็นนะครับหรือตอนกลางคืนนะเราก็มาเปิดออกนะครับให้เขาคายน้ำ นะครับ ส่วนวิธีนี้นะครับจะสามารถใช้ได้นะครับ ป้องกันพืช เพาะกล้าของเราต้นเล็กๆนะครับพอต้นเขาโตนะครับพอที่จะปลูกได้เราก็ ย้ายไปปลูกได้นะครับสามารถป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ นี่ฮะ นี่เขาจะชอบมากต้นเล็กๆนะถ้าคุณผู้ชมไม่ ป้องกันต้นกล้าไว้นะครับก็จะเสียหายแบบนี้นะ นี่นะครับใบหายหมดเกลี้ยงนะครับ นี่ เราต้อง ใช้วิธีนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ นี่พอต้นโตอีกสัก นิดนึงนะเราสามารถเอาไปปลูกได้อันนี้เขาก็จะรอดแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับเสียงมาแล้วครับนี่พอได้เวลานะเขาก็จะมาแล้วนะครับนี่ครับ นี่นะถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้นะฮะ ไม่เกินเที่ยงนะครับ อาจจะ ไม่เหลือต้นเลยก็ได้นะฮะนี่ครับเป็นรอยเขาเอาไปกินนะฮะนี่คุณผู้ชมดูนี่ตรงว้าวๆแหว่งๆตรงนี้นะ นกกระจอกเอาไปกินหมดนะครับ สังเกตดูนะครับกล้าพริกอื่นๆกล้าต้นพืชอื่นๆก็ยังอยู่ดีนะครับแต่ พริกเนี่ย จะหายบ่อยมากนะครับกล้าพริกจะหายบ่อยมากนะ ส่วนกล้าพืชอื่นๆก็ยังอยู่ดีนะแสดงว่าเขาชอบ พริกนะครับ นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับนะรดน้ำปกติ นะครับแล้วก็ใช้ขวด นี่นะครับสวมลงไปแบบนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมนะฮะเพาะกล้าในกระถางนะครับ เราก็สามารถเอาแบบนี้นะฮะ ไปวางเลยได้เลยนะครับนี่ในกระถางแบบนี้นะครับนี่ฮะ วางแบบนี้ นะครับอันนี้ก็ น่าจะยังใช้ได้นะครับผมจะ รีบ ป้องกันนะครับ นี่เราใช้ตัวนี้สวมไว้นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะรอดหรือเปล่านะครับนี่ที่เหลือนะฮะ นี่4ต้นนะครับ4ต้นเล็กๆนะฮะส่วน2ต้นนี้นะครับก็ ทันนะครับคุณผู้ชมมาเจอนะฮะแล้วก็ จัดการได้นะครับไล่ไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ นี่นะครับ ก็ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับให้คุณผู้ชมนะครับลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ในสวนนะที่มีนกกระจอก เยอะๆนะครับชอบมากัดกินนะครับ หรือไม่ก็ เป็นหอยทากนะฮะ สามารถป้องกันได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ครับผมก็คลิปนี้ฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับให้คุณผู้ชมเอาไปลองใช้ดูนะครับ เพื่อที่จะ ต้นกล้าของเราจะนะครับไม่เสียหายนะครับไป กว่านี้นะครับ ครับผมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ